สวัสดีครับก็ผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันประมาณเดือนหนึ่งแล้วเดือนหนึ่งได้เลยนะครับ ก็ผมไม่ค่อยได้ทำครับแบบ กะ คือไม่ค่อยได้ดูหนังคือดูหนังแหละแต่ว่า ไม่ได้มาจดจำรายละเอียด แล้วก็ไม่ได้มาอัปเดตอะไรเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ ตั้งแต่วันนี้ผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ โอเควันนี้ก็เป็นเรื่องโชคดีที่ตายก่อนหรือว่า The Hills Have Eyes นะครับ ภาคแรก สยองกว่าครั้งก่อน ส่วนมันจะสยองไงผมขอสั้นๆง่ายๆนะครับ คือ อันเนี้ย รู้สึกว่ามี2ภาคนะครับ มีภาค แรกแล้วก็ภาค2นี่มันเป็นแบบทหารแล้วก็ขึ้นไปบน สำรวจอะไรภูเขาอะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอ่านเนื้อเรื่องคร่าวๆนะสำหรับเรื่อง โชคดีที่ตายก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็หลอนอยู่นะครับ สนุกอยู่ ประมาณว่า มีครอบครัวหนึ่งอะเนี่ยพวกเนี้ย ที่ผมชี้อยู่ครับ เป็นแบบ ไปเติมน้ำมันนะแล้วก็รถเสีย แล้วก็เอ้ยเรียกอะไรนะไปเติมน้ำมันแล้วก็คนที่ปั๊ม บอกว่าให้ไปทางนั้น แต่ว่าเขา ก็เหมือนว่าแกล้งอ่ะ แกล้งให้ไปเจอกับพวก มนุษย์กลายพันธุ์อะไรประมาณนะครับ แล้วก็รถก็ไปประสบกับ มันเป็นรถแบบว่า ลากไอเนี่ยรถ ข้างหลังมันเป็น คล้ายๆแบบที่พักอ่ะ เป็นรถลากแล้วก็ข้างหลังเป็น ที่พักพวกที่นอนอะไรเงี้ย เป็นรถต่อพ่วงอะครับ แล้วก็ ยางรถไปประสบกับ ลวดหนามอะมันเหมือนมีลวดหนามออกมาครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมาย เช่นแบบสุนัขโดนคว้านท้อง ผ่าไส้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นหนังแบบผมแนะนำนะเรื่องนี้คือแผ่นแรกไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าพอแผ่น2แบบมีการตายเกิดขึ้น มีการตายของพวกแบบคนในเรื่องครับ คือแบบถูกจับไปบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ถูกขโมยของไปแล้วก็ มีคนในเรื่องที่แบบว่าไปตามหาสุนัข แต่ก็โดนสุนัขก็โดนคว้านท้องไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ บอกว่าอะไรอะ คือมันจะมีมนุษย์อะมนุษย์กลายพันธุ์นะจับตัวแบบ ภรรยาหรือใครไปอะ คือจับไปเผาระเบิดบ้างอะไรเงี้ย ก็เนื้อเรื่องผมก็ แล้วก็มีตอนที่ไอเนี่ย มีตอนที่คนในเรื่องอะที่เป็นว่าครอบครัวถูกคนมนุษย์กลายพันธุ์มาบุกรุกในห้อง ก็จะจับแบบ ข่มขืนหรืออะไรประมาณนะครับ ก็มีแบบมาช่วยบ้างแล้วก็ ใช้แบบกรรไกรแทงคออะไรประมาณนะครับ คือมันเป็นหนังสยองขวัญที่แบบไอ้พวกนี้มันจะคอยมาตามล่าตามฆ่าประมาณนะครับ ต้องไปดูนะสำหรับเรื่อง โชคดีที่ตายก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ที่เป็นตอนที่ คนนี้โดนไล่ล่าแล้วก็โดนมนุษย์กลายพันธุ์น่ะ คอยจะมาไล่ล่าอะไรประมาณนะครับ สุดท้ายรู้สึกว่าแบบ รอดได้ครับเพราะว่า มีรอดอยู่2คนมั้งที่แบบ กดระเบิดอะไรประมาณนี้ให้มนุษย์กลายพันธุ์แบบ ตายครับประมาณนี้ มันเป็นหนังแบบว่า ถูกตามไล่ล่าโดยมนุษย์กลายพันธุ์นะผมก็เล่าไม่ถูกครับแต่ว่าเป็นหนังสยองขวัญนะ โอเคครับวันนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อครับคือแบบ ก็เป็นหนังตามไล่ล่าของพวกมนุษย์กลายพันธุ์แล้วก็มีการตายมีการต่อสู้กันอะไรประมาณนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมต้องขออภัยที่หายไปนานนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ